สวัสดีกันด้วยนะฮะอยู่กับผมนะรายการเมโตมี่คิวเลอร์ zero zero seven นะครับวันนี้ก็จะมาวิธีสอนวิธีการ join เกม Dream League Soccer สองพันสิบเจ็ด นะ วันนี้ก็มีแขกรับเชิญนะคะอิกโนจีจี พอจะไหมครับ
ครับสวัสดีครับ
โอเคนะครับ ก่อนแรกเนี่ย คุณต้องใช้ Wi-Fi เดียวกันก่อนด้วยนะครับ เออส่วนเรื่องที่มีคนปล่อยกับใช้ Wi-Fi ของคนปล่อยเนี่ย ผมไม่มั่นใจว่าจอยกันได้หรือเปล่านะ แต่อันเนี้ยผมใช้ Wi-Fi เดียวกันกับน้องเลย ก็คือไม่มีใครปล่อยนะครับ โอเคแป๊บนึงขอถอดสายชาร์จแบตดีกว่า แล้วก็ให้คุณเข้ามาที่ Dream League Online ตรงนี้ แล้วต้องมีคนนี่โหลด Wi-Fi โล local Wi-Fi อะไรนี่แหละ Wi-Fi ให้คุณกดมาตรงนี้นะครับ ก็คือหนึ่งเลย คุณต้องมีคนเปิดห้อง คนเปิดห้องเนี่ยต้องมีเน็ตที่ดีถึงจะไม่กระตุก ก็คนเปิดห้อง คนเปิดห้องต้องกดตรงนี้นะครับ อ่ะ แล้วเสร็จแล้วปุ๊บ อ่ะ เดี๋ยวส่วนคนที่จะแบบคนจอยมานะครับ เดี๋ยวจะให้ทำให้ดูถ้าเกิดคนจอยมาจะเป็นยังไง ให้เคลียร์ room นี่ครับ นี่คุณจะเห็นไหมคะ Samsung จี ที หนึ่งเก้าสอง นะครับ ให้คุณกดไปเลย นี่อันนี้ก็คือผมกับน้องจอยกันนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณที่รับชมนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดซับ กดแชร์ให้ช่องผมนะครับมิโตมิคิลเลอร์ศูนย์ศูนย์เจ็ดนะครับ บ๊ายบาย อ้าว อีกออกมา โอเค บ๊ายบาย อีก บ๊ายบายดิ
บ๊ายบาย กด
ไม่ต้อง ไม่ต้องพูดไม่ต้องพูด
ซับด้วยนะครับ
โอเค กดซับเลยนะครับ